หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะ ปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอ เพราะที่นี่คือโหราศาสตร์พัฒนาจิตกับหมอณัฏฐ์พัฒนาใจค่ะ ไปดูกันว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ปัญหาเกิดจากอะไร และเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรในวันนี้ ใครที่เห็นคลิปนี้อยู่ค่ะ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้น เกิดในเรื่องราวของการที่เราต้องตัดสินใจ ใครที่กำลังเห็นคลิปนี้อยู่วันนี้คุณจะต้องตัดสินใจสิ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตค่ะในเรื่องของความเป็นอยู่ที่มีการรัดตัวเหลือเกินในเรื่องของการเงินของเราค่ะ บอกเลยนะว่าสิ่งที่ผ่านมา คุณนั้นต้องเผชิญกับเรื่องราวมากมายค่ะ ทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจ จะขยับตัวไปตรงไหน มันก็ไม่ได้ดั่งใจ ฉะนั้นใครที่รู้สึกว่ามันโดนตรึง มันบีบคั้น มันขยับตัวไม่ได้ วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่คุณจะต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ คุณจะวางใจกับสิ่งนี้อย่างไร ถ้าหากว่าคุณดูไพ่นี้ดีๆนะคะมันมีเรื่องราวที่จะทำให้คุณนั้นสามารถผ่านพ้นกับเรื่องราวตรงนี้ไปได้ เพียงแต่แค่ว่าคุณต้องมั่นใจในตัวเองค่ะ แล้วคุณจะต้องใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมี ถ้าคุณไม่มั่นใจ คุณสามารถหาตัวเลือกหาทางช่วยได้ คนที่เขามีความสามารถ คนที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นที่พึ่งพาให้กับเราได้ มันจะมี2เวนะ 1 คุณต้องพึ่งพาด้วยตัวคุณเอง 2 คุณสามารถหาที่พักพิงได้ที่พึ่งพาได้ แต่คนคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะพ่อแม่ของเราเนี่ยแหละ รวมไปถึงคนที่อยู่ในครอบครัวของเราจะช่วยคุณได้ แค่เพียงคุณทำสิ่งนี้ค่ะ นั่นคือให้โฟกัสเป้าหมายที่คุณจะต้องแก้ไขปัญหา นั่นคือเรื่องของการเงินที่เรานั้นจะต้องหาให้มากขึ้น แล้วที่สำคัญเมื่อเราหามาได้แล้วค่ะ เราจะต้องรู้จักเก็บ เราจะต้องโฟกัสในเรื่องของการเอาเงินนั้นไปลงทุนค่ะ บางคนเนี่ยหาได้มาอึดอัดแทบตาย เวลาได้เงินมาใช้แต่หนี้ใช้แต่หนี้คุณจะต้องนำเงินส่วนหนึ่งค่ะ ไปต่อยอด นั่นคือการพัฒนาตัวเอง หรือการลงทุนเพิ่มเติม เอาเงินนั้นไปลงทุน หักให้ตัวเองก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใช้หนี้ ค่อยๆแก้ไขปัญหา ค่อยๆพัฒนาตัวเอง ปัญหาทุกอย่างที่คุณเจอนั้น มันจะค่อยๆคลี่คลายค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่นัทอยากจะให้เราได้ทำนั่นก็คือ ให้เชื่อมั่นในความดีค่ะ แล้วโฟกัสตั้งใจ เดินหน้าลุยทุกอย่าง คุณสามารถทำทุกอย่างให้สำเร็จได้นะคะใครที่มีความรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง ลุยได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอที่ผ่านมาคุณรอมานานแล้ว ถ้าหากว่าพร้อมแล้ว พิมพ์คำว่าลุยให้นัดหน่อยค่ะ แล้วเราเป็นกำลังใจให้กัน